มาศึกษาเรื่องโรคปอดบวมและอาหารที่จะช่วยบำรุงปอดกันค่ะวันนี้นะคะ ก็เป็นองค์ความรู้อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่อยากให้ทุกท่านได้เรียนรู้ภาวะปอดนะคะ ซึ่งถ้าเราฟื้นฟูปอดได้ดี เราก็จะปกป้องตนเองได้นี่คือภาวะปอดบวมนะคะ สาเหตุของโรคปอดบวมนะคะ เกิดจาก2สาเหตุได้แก่ปอดอักเสบจากการติดเชื้อนะคะ pneumonia นะคะ ก็คือปอดบวม เป็นชนิดของปอดอักเสบที่พบได้บ่อยที่สุด โดยเชื้อโรคที่เข้าสู่ปอดจะทำให้เกิดการอักเสบของถุงลมปอดนะคะ และเนื้อเยื่อโดยรอบของปอด เช่นเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา ซึ่งก็แตกต่างกันไปตามกลุ่มอายุคนไข้ด้วย และสภาพแวดล้อมที่คนไข้อยู่นะคะ โดยเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไข้หวัดใหญ่ เชื้อรา และมูลนก หรือซากพืชซากสัตว์นะคะทำให้ปอดอักเสบแบบ ไม่ได้มีการติดเชื้อก็มีนะคะ เกิดจากการหายใจเอาสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองเข้าไป เช่นกลุ่มควันฝุ่น สารเคมีนะคะ ที่ระเหยได้ ปัจจัยเสี่ยงของโรคปอดอักเสบจากการติดเชื้อเกิดได้ทุกเพศทุกวัย มักพบตั้งแต่เด็กเล็กอายุต่ำกว่า 2 ขวบ และผู้ที่สูงอายุ 65 ปีขึ้นไป โดยมีปัจจัยเสี่ยงนะคะ ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลโดยเฉพาะแผนก ICU ผู้ป่วยโรคเรื้อรังเบาหวานความดันหอบหืด ปอดอุดกั้นเรื้อรังโรคหัวใจ ผู้ป่วยที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง เช่นติดเชื้อ HIV โรคเอดส์ปลูกถ่ายอวัยวะ ผู้ป่วยกลุ่มมะเร็งที่ได้รับยาเคมีบำบัด ผู้ป่วยที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกันเป็นเวลานาน และก็กลุ่มผู้สูบบุหรี่นะคะ ก็จะมีภาวะปอดอักเสบติดเชื้อได้ ต่อมานะคะสำหรับอาการหลังจากได้รับเชื้อแล้วจะเกิดอาการก็คือไอจามหายใจรดกันก็มีโอกาสติดเชื้อนะคะ แล้วก็แพร่เชื้อให้กับคนอื่นได้ เมื่อเชื้อเข้าสู่ปอดนะคะ โดยตรงหรือมีการสำลักนะคะ การแพร่กระจายของเชื้อตามกระแสโลหิตนะคะ การติดเชื้อที่อวัยวะอื่นๆก่อน แล้วก็ค่อยมาติดเชื้อสู่ปอด เช่น การใส่สายสวนปัสสาวะนาน การใส่สายเข้าหลอดเลือดดำใหญ่เป็นเวลานาน เกิดจากการลุกลามของการติดเชื้อที่อวัยวะข้างเคียงปอด เช่นเป็นฝีในตับแตกเข้าสู่เนื้อปอด การทำหัตถการบางอย่างในโรงพยาบาลก่อให้เกิดการติดเชื้อ เช่นการส่องกล้องหลอดลมนะคะ บรองโคสโคป การดูดเสมหะโดยไม่ระวังการปนเปื้อน การใช้เครื่องช่วยหายใจเป็นต้นนะคะ ก็ก่อให้เกิดภาวะปอดอักเสบได้เช่นกันนะคะ ต่อมานะคะ อาการของโรคปอดอักเสบที่เราเห็นได้ชัดก็คือมีไอมีเสมหะเจ็บหน้าอก หายใจก็ไอนะคะ หรืออ่อนเพลียคลื่นไส้อาเจียน หรือท้องเสียนะคะ หายใจเร็วหอบเหนื่อย หายใจลำบาก มีไข้เหงื่อออก หนาวสั่น ผู้สูงอายุมีภาวะซึม รู้สึกสับสน ภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติ เด็กเล็กอาจจะมีท้องอืดอาเจียนร่วมด้วย แล้วก็ไม่ดูดทั้งนมและน้ำนะคะ อาการของระดับความรุนแรงของโรคขึ้นอยู่กับชนิดของเชื้ออายุแล้วก็สุขภาพของผู้ป่วยเป็นหลักนะคะ ดังนั้นนะคะ เวลาเราจะรักษา การรักษาก็ประกอบไปด้วยการให้ยาปฏิชีวนะ การรักษาแบบประคับประคองตามอาการ และการรักษาเพื่อลดภาวะแทรกซ้อน ส่วนการรักษาปอดอักเสบโดยชนิดด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันโรคเนี่ย ก็จะแนะนำในกลุ่มเด็กเล็ก ก็คือกลุ่มเสี่ยงหรือผู้สูงอายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไป และกลุ่มผู้มีภาวะภูมิต้านทานต่ำ ควรไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคไว้นะคะ ส่วน 10 อาหารที่ช่วยบำรุงปอดก็จะมีฟักทองนะคะ ธัญพืชพริกหวานแอปเปิลหอยนางรมผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ น้ำมันมะกอกขมิ้นชันมะเขือเทศขิงนะคะ อยากฟังข้อมูลเหล่านี้เพิ่มเติมนะคะ ก็ติดตามต่อที่ YouTube Hug Health and Herb นะคะ EP ที่ 87 ก็จะรู้เรื่องรายละเอียดของเรื่องปอดบวม แล้วก็ปอดอักเสบ แล้วก็อาหารต่างๆ ที่ช่วยบำรุงสุขภาพปอดได้ ก็ฝากติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ